สำหรับใครที่ใช้งานของธนาคารกรุงไทยเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มักจะมีฟังก์ชันของกรุงไทย NEXT ติดมือถือกันแน่ๆ แล้วก็เรามักจะเห็นนะครับว่าในฟังก์ชันของสินเชื่อหรือว่าการกู้เงินเนี่ยมันจะมีสินเชื่อที่ยืนพื้นตัวหลักเลยก็คือจะเป็นสินเชื่อของกรุงไทยใจปล้ำที่แบบเห็นชัดๆเลยนะว่ามีการทำการตลาดแล้วก็เวลาเราจะทำการยื่นสมัครหรือประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมักจะเห็นตัวเนี้ยอยู่หลักๆเสมอๆเลย แล้วก็มีการ collab กันด้วยนะในแอปของเป๋าตังเนี่ยก็สามารถยื่นสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจปล้ำได้ มันก็เป็น traffic ที่พาเข้ามาในแอปพลิเคชันของกรุงไทย NEXT กันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเร็วๆนี้เลยล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามีอีกสินเชื่อหนึ่งที่เด้งเข้ามา ก็คือเป็นสินเชื่อของกรุงไทยเปดะนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะการให้บริการของสินเชื่อทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกันแต่ว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควร เพราะว่าในส่วนของสินเชื่อกรุงไทยเปดะเนี่ยมันจะเป็นสินเชื่อแบบ floating rate ก็คือจะเป็นตาม MRR นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็น MRR บวก 7% แล้วในช่วงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะกำลังสวยนะเพราะว่าถ้ารวม MRR กับตัวที่บวก 7% แล้วเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ยังคงถูกกว่าสินเชื่อของกรุงไทยใจปล้ำอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะพูดถึงตัวนี้สักหน่อย เหตุผลที่หยิบยกขึ้นมาพูดก็คือพอหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ในแอปของกรุงไทยเน็กบ่อยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแบบนัยยะสำคัญที่บอกให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยโครงการเปิดรับสมัครเพิ่มแล้วนะ ใครที่สนใจที่เล็งอยู่เนี่ยมีโอกาสสำเร็จนะ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่หลายคนนะกดติดตามช่องของขวัญใจชาวบ้านเอาไว้เพราะทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าการเปิดโครงการหรือการเปิดรับ ผมจะมาวิเคราะห์ให้คุณได้ฟังก่อน แล้วพอคุณรู้ก่อนเนี่ยคุณสามารถวางแผนรับมือในการที่จะไปสมัครสินเชื่อการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ตามเทรนด์ที่มันกำลังมาครบจบในที่เดียวเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยกดติดตามกันไว้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าเห็นว่ามันมีข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้นะครับเนาะ ทีนี้กลับมาสู่ในส่วนของกรุงไทยเปดะกันหน่อยดีกว่านะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวนี้มีการออกแบบมาเพื่อให้กับคนที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะวางฐานเงินเดือนไว้ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ต่อให้คุณเป็นพนักงานเอกชนก็ตามแต่หรือทางภาครัฐเนี่ยตัวนี้ก็มีโอกาสเข้าถึงได้เหมือนกันนะครับแต่ของเอกชนเนี่ยจะมีตัวเลือกที่น้อยหน่อยก็คือจะมีสินเชื่อที่เป็นกรุงไทยเปดะแล้วก็สินเชื่ออีกไม่กี่ตัวที่สามารถยื่นสมัครได้ครับแต่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเปิดกว้างนะมันจะเป็นกรุงไทยอเนกประสงค์ เปดะหรือว่าใจปล้ำเนี่ยข้าราชการสามารถเข้าถึงได้เนาะก็อาจจะมีตัวเลือกที่มากกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้หลักๆก็คือใครที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารของกรุงไทยนะสามารถยื่นสมัครสินเชื่อ กรุงไทยเปดะได้เพราะว่าเขาวางพื้นฐานไว้คือถ้าเกิน 15,000 บาทต่อเดือนเนี่ยคุณสามารถยื่นสมัครได้นั่นเองนะครับแล้วในส่วนของวงเงินเนี่ยมันจะได้ประมาณอยู่ที่ 5 เท่าของเงินเดือนครับแต่ว่าสูงสุดคือไม่เกิน 1 ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับว่าพอเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าสินเชื่อกรุงไทยใจปล้ำเนี่ยตัวนั้นให้วงเงินกู้สูงสุดที่เยอะกว่าแต่โดยพื้นฐานปกติทั่วไปคือจะได้ประมาณสัก 5 เท่าแต่คนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็จะไปเหมาะกับกรุงไทยใจป้ำมากกว่านั่นเองนะครับผมทีนี้ถัดมาก็คือเรื่องของการสมัครต่างๆเนี่ยกระบวนการทุกอย่างมันจะถูก สมัครแล้วก็ทำการยื่นเรื่องหรือรอผลอนุมัติหรือว่าวงเงินเข้าเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันของกรุงไทย NEXT เท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีการสมัครภายนอกนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังไว้ด้วยเวลามีคนชักชวนคุณไปสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE หรือว่าชวนคุณเนี่ยไปสมัครทางแอปอื่นๆโดยอ้างสินเชื่อตัวนี้เนี่ยให้ระวังนะครับว่าจะอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือกู้เงินเท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับเป็นหัวใจในการวางแผนในการกู้เงินเลยเนาะทีนี้ในส่วนของคุณสมบัติก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทยครับอายุระหว่าง 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็ไม่เกิน 65 ปีนั่นเองนะครับแถมที่สำคัญก็คือต้องมีงานทำแบบเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะเป็นพนักงานประจำที่ได้รับการบรรจุแล้วนะครับเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปสามารถยื่นสมัครได้นั่นเองนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโดยการวิเคราะห์ของผมก็คือโครงการเนี่ยจะยังคงเปิดให้บริการอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเต็มโครงการก่อนหรือว่าระยะเวลาเนี่ยมันหมดก่อนเนี่ยมันก็จะพลาดได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังต้องการวงเงินอยู่เนี่ยคุณวางแผนดีๆนะครับวางแผนในการกู้ดีๆแนะนำว่า walk in เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้เนาะฝ่ายสินเชื่อเนี่ยลองขอข้อมูลเพิ่มเติมเขานะครับเพื่อให้การยื่นเรื่องเนี่ยมันผ่านแบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและมัน smooth มากยิ่งขึ้นนะครับการแนะนำที่ดีและตรงจุดเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถวางแผนเรื่องการเงินได้ตรงจุดเช่นกันนะครับเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้นะส่วนใหญ่คนที่เข้าไปยื่นสมัครของกรุงไทยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเช็คเครดิตบูโรแบล็คลิสต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ดูเครดิตตัวเองก่อนด้วยนะครับถ้าไม่ดีเนี่ยโอกาสผ่านยากแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ผ่านนะไปปรึกษาเขาดีๆนั่นเองนะครับโอเคถ้าชอบข้อมูลแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านเนาะมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ